เป็นผมผมว่าอาจจะไม่ไม่มาเหยียบอีกเลยอะไรเงี้ย
คนลุกคนลุก
คือคือมันแบบ
อุ้ยเป็นผมแบบผมช็อกนะเว้ยเจออย่างเงี้ยช็อกจริง
คนที่ถามมันก็พูดว่ามันเพิ่งแบบมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยว่าแบบเออน่ะเวลากูอาบน้ำห้องเนี้ยชอบมีคนมาเคาะประตูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา
พวกเรา
ACTSHOW
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงใหม่ของรายการเรานะครับรถลี้ลับนะครับ
อ่า
ก็คือมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยเจอกันมานะครับมาดูกันครับว่าจะเป็นไง
ห้าทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ
ใช่ครับ
น่ากลัวมากคือน่ากลัวแบบไม่รู้ไม่รู้ว่าพวกเราจะเล่าน่ากลัวขนาดไหนแต่บรรยากาศคือจวดๆเลยฮะก็คือน่ากลัวจัดเลยฮะ
แต่ว่าเรื่องที่เล่าเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนฟังแล้วกันบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นผีจ๋าๆก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
มันแล้วแต่เพราะว่าชื่อรายการก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นรถลี้ลับเรื่องเนี่ยก็จะเป็น
มันเป็นเรื่องลี้ลับ
ลี้ลับ
อ่า
อ่าที่เราแบบหาอะไรพิสูจน์ความจริงไม่ได้อะไรอย่างนั้นใช่
เคยได้ยินหรือว่าเคยเจออะไรประมาณนั้นนะครับ
สำหรับ อี พี นี้นะครับผมจะมาเล่าเป็นคนแรกขอชื่อเรื่องว่าหอฝึกงานแล้วกัน
หอฝึกงาน
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ชื่อก็หลอนอยู่นะ
ช่วงไทม์ไลน์ที่เกิดเนี่ยมันจะเกิดในช่วงที่ตอนนั้นผมนะไปฝึกงานอยู่แถวสถานที่ที่หนึ่งละกันขึ้นค่อนข้างที่จะชานเมืองนิดนึงตอนนั้นที่ผมไปเนี่ยผมเนี่ยเพื่อนอะเพื่อนเขาจะเช่าห้องนอนกันอยู่แล้วคือเหมือนว่าเขาก็พอช่วงฝึกงานอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาหอนอนใช่ไหมเพื่อนผมเขาก็ไปกันสามคนอะไรเงี้ยเขาก็จะไปหาหอนอนกันแล้วเขาก็ได้หอหาเป็นเดือนอะไรเงี้ยหาแล้วก็มาเจอหอที่นี่แต่ผมมาไปทีหลังคือตอนแรกผมอยู่บ้านก่อนแต่ว่าพอเหมือนมันไกลอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอ้ยนั่นเดี๋ยวขออยู่ด้วยแล้วกันก็กลายเป็นว่าห้องนั้นอ่ะจะอยู่เป็นสี่คน
แออัดแบบสี่คนเลยใช่ไหม
แต่ว่าห้องมันใหญ่อยู่นะห้อง
ห้องใหญ่ใช่ไหม
ห้องห้องก็ใหญ่อะมีอ่ามีเตียงใหญ่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตู้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ยังมีที่เขาเรียกอะไรเราสามารถปูนอนได้อะไรเงี้ยมันก็มีหมอนอะไรเราก็เอาหมอนไปอะไรเงี้ยแต่ห้องอ่ะมันจะด้วยแบบถ้าให้ผู้เข้าใจง่ายคือถ้าสมมติเปิดประตูเข้าไปเนี่ยตรงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบแนวยาวเนี่ยข้างหน้าจะเป็นระเบียงฝั่งซ้ายจะเป็นห้องน้ำแล้วฝั่งฝั่งซ้ายข้างๆติดประตูเนี่ยจะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียงแต่ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมดและกระจกอ่ะจะอยู่ตรงปลายปลายปลายเตียง
เตียง
ใช่กระจกเนี่ยจะเป็นสูงสูงก็ไม่สูงมากหรอกแต่แต่ว่ามาด้วยระยะที่โต๊ะเครื่องแป้งอยู่กับกระจกเนี่ยมันก็พอดีอ่ะตื่นมาก็คือเห็นกระจกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคือคือแบบตื่นมาแล้วเห็นกระจกก็คือกระจกอยู่ตรงข้างหน้าแบบข้างหน้าแบบเท้าเลย
ก็แบบว่าปลายขาขวาเราอ่ะจะเห็นกระจกเลยว่าเป็นเป็นเป็นกระจกอ่ะ
เป็นกระจก
ใช่ก็คือแบบถ้าตื่นมาแล้วมีคนยืนอยู่อะไรเงี้ยก็ก็ก็ชัวร์
ก็ อ่ะ
อะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องที่มันที่ของผมที่มันเกิดเนี่ยมันจะเกิดในช่วงแบบว่าเหมือนเดือนแรกเพื่อนเขาก็อยู่กันไปแล้วนะผมเพิ่งเข้าไปอยู่ฝึกงานสี่เดือนใช่ไหมผมก็ไปอยู่เดือนที่สองสามสี่อะไรเงี้ยบางทีต้องเล่าก่อนว่าเวลาตอนนั้นที่ฝึกงานอ่ะ เราจะนอนกันอยู่สี่คนใช่ไหม
อืม
จะมีสองคนที่เขาเข้ากะเข้ากะก็คือจะเช้าสมมติเข้าเช้าก็จะเลิกเย็นเข้าบ่ายก็จะเลิกดึกหรือว่าไม่เข้าดึกก็เลิกเช้า และอีกสองคนก็คือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเวลาออฟฟิศธรรมดาเลยเก้าโมงถึงหกโมงคือไปทำงานเงี้ยทุกวัน ก็ ด้วยความที่แบบ พอมันอยู่กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ด้วยความเป็นเด็กมหาลัยเราก็ต้องไป hang out ไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว
ปกตินะวัยรุ่นอ่ะ
ใช่เราก็ต้องไปเที่ยวไปกินไปดื่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันจะมีช่วงแบบบางคนก็ต่างแบบกลับบ้านไปเที่ยวอะไรเงี้ยสี่คนมันก็ทำอะไรบางทีไม่ค่อยเหมือนกันใช่ไหม แต่ยังดีนะตอนเราเข้าไปนอนเนี่ยเราพวกผมมันไม่ได้เจอกันแบบเดือนสองเดือนแรกแบบจะๆอะไรเงี้ย จะเป็นแบบเดือนท้ายๆที่จะ
จะออกแล้ว
เออจะจะเลิกฝึกงานแล้วอะไรเงี้ย
ช่วงช่วงนั้นถามนะช่วงนั้นอยู่อยู่ปีไหน
ปีสี่แล้วฝึกงานแล้ว
ปีสุดท้าย
ใช่ปีสุดท้ายด้วยความที่พอห้องมันอยู่สี่คนใช่ไหมมันก็จะเฮฮาแบบเฮฮาจัดๆเพื่อนคนอื่นเขาก็จะมามีใครก็มาบางทีแบบคนนู้นไม่มีที่นอนก็มานอนนี่เพราะว่าห้องมันอยู่กันเยอะอยู่แล้วมันก็เลยไม่ซีเรียสเพราะบางทีก็มีเตียงว่างอะไรเงี้ย
อ่ะก็คืออาจจะมีแบบเพื่อนคนอื่น
อืม
มาบ้าง
คือแบบเยอะมาเยอะเปลี่ยนผัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแบบบ่อยถ้าเอาให้รู้สึกแบบรู้สึกง่ายๆเลยนะแบบเพื่อนเพื่อนคนนี้เพิ่งเพิ่งบอกผมเมื่อวานเลย เขาเป็น แอล จี บี ที นะ
อ่า
แต่เขาก็จะค่อนข้างไม่กลัวแบบอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้ามากูก็แช่งอะไร feel นั้นนะแต่ว่าถ้ามึงตามแล้วไม่ไปทีกูก็จะแช่งอะไรเงี้ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้เมื่อวานเลย เดี๋ยวนี้เก็บไว้สุดท้ายดีกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องแรกที่ที่เจอแล้วกัน ตอน
คือที่หอนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ห้องนี้เลย ชั้น เราจะอยู่ชั้นสี่นะมันจะมีหลายตึกชั้นสี่นี่คือ
อ่า
ข้างบนก็คือดาดฟ้าแหละ
ก็คือมีแค่สี่ชั้นแล้วก็ดาดฟ้าคือชั้นบนสุด
ใช่ ใช่ แบบบางที มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นผมแบบขี้กลัวขี้กลัวแบบ
อ่าอ่า
ก็ก็ขี้กลัว แบบบางทีมันนอนอยู่อย่างเงี้ยมันก็เคยแบบพอช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยเวลาเจอหน้ากันอะไรเงี้ยแบบมันก็จะมาถามว่าเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรขูดขูดข้างบนปะ
ข้างบน
ใช่ปะแต่ว่าเรานอนไง
เฮ้ยผมขอขอนอกเรื่องหน่อยนะแบบอยากรู้ได้สังเกตไหมแบบข้างบนมีศาลพระภูมิมีอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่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 กล้าขึ้นหรอก
เพราะเพราะว่าแบบ ผมเห็นแบบ เห็นแบบหอพักหรือร้านอาหารอะไรก็ตามที่เป็นตึกใช่ไหม
อ่าชอบวางไว้ข้างบนเงี้ยเหรอ
เออแบบผมอันนี้แบบเอาตามความเข้าใจนะแต่เคยเคยเห็นแบบเพื่อนผมอะเขาแบบ
อืม อืม
เล่าให้ฟังว่าเขาแบบเลี้ยงเลี้ยงผี
อืม
อะไรแบบเนี้ย
อันนี้ไม่รู้อะแต่ว่า อันเนี้ยมันก็ไม่รู้เหตุการณ์แบบช่วงแรกๆอย่างเงี้ยมันก็จะแบบพอเพื่อนก็จะถามเนี่ยว่ามันขูดขูดข้างบนหรือเปล่ามีได้ยินเสียงอะไรเหมือนกันไหมบางทีอ่ะไม่รู้นะว่ามันเป็นความบังเอิญหรือว่าเราเหม่อหรือว่าอะไรเงี้ย ทุกคนอาจจะต้องเผลอเว้ยแบบสมมุติผมอยู่ห้องชั้นสี่ใช่ป่ะผมก็จะเดินเดินแล้วแบบสมมุติเล่นโทรศัพท์หรือว่าก้มหน้าอะไรเงี้ยก็จะเผลอขึ้นไปชั้นข้างบนตลอดเลยคือมันจะเลยชั้นอย่างน้อยก็ก็ต้องในสี่เดือนต้องมีสักสองสามครั้งอ่ะ
คือแบบเดินเล่นปุ๊บเหม่อลอยอยู่ดีขึ้น
สองสามครั้ง
เออแล้วก็ขึ้นไปแต่ว่ามันก็
ไปเอง
พอเรากำลังจะขึ้นไปอ่ะเราก็จะรู้แล้วเพราะว่ามันจะมืดเลยเว้ย มันจะมืดเลยแล้วคราวนี้เหตุการณ์แรกที่เจอก็คือตอนนั้นผมอยู่กับเพื่อนสองคนคือเราออฟฟิศก็จะออกไป hang out นั่นแหละแต่ว่ารอเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังมา เราก็ เหมือนนั่งนอนเล่นกันอยู่นะเพื่อนอีกคนหนึ่งนะนอนบนเตียง ผมก็นอนข้างล่างแล้วก็ เหมือนห้องข้างๆอ่ะเขาจะฝึกงานเสร็จก่อนเขาก็จะมาให้พ่อแม่มาเก็บของมานู่นนี่นั่นเพราะเราก็เห็นแล้วตอนตอนขึ้นมาอะไรอ่ะมันก็ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งใช่ปะ เสร็จแล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเราก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งมาใช่ปะ
เอาเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อ่าให้ก็ถ้าแบบปกติเราจะล็อกล็อกห้องใช่ปะแต่อันนี้เรารู้ว่าเขาจะมาเราก็ไม่ล็อก แล้วคราวนี้ได้ยินเสียงเคาะประตูเว้ยแบบตึกตึก แล้วก็แล้ว แล้วผมก็พูดเลยเว้ยผมก็พูดว่าแบบว่าเอ้ยเข้ามาเลยไม่ได้ล็อก หรือ feel นี้แล้วก็แบบนอนอยู่สักพักแล้วก็แบบไม่เข้ามาสักทีว่ะ แล้วก็ลุกขึ้นไปแล้วก็เปิดประตูฟึบ สรุปไม่มีใครเว้ย
มันมันมีแบบลมตีหน้าไหม
ไม่มีไม่มีอะไรเลยคือแบบพูดว่าเอ้ยไม่ได้ล็อกประตูมึงเข้ามาดิ
แต่คือตอนนั้นเบสรู้สึกว่าเบสได้ยินเสียงเคาะจริงๆเลย
คือได้ยินสองคนเลยแบบก็
อ๋อมีเพื่อนอีกคนก็อยู่
เออก็แบบว่าใครมาวะแบบผมก็พูดแบบแบบเออมันคงมาแล้วแหละก็เลยพูดว่าเอ้ยเข้ามาเลยไม่ได้ล็อก สรุปแล้วก็แบบเอ้ยแค่รอนานวะหรือว่ากูหูฝาดห้องข้างๆวะแต่ว่าคือได้ยินเสียงเคาะประตูเหมือนกันก็เลยเปิดประตูก็สรุปไม่มีอะไรแล้วก็นั่งเล่นกันคือไม่ได้คิดอะไรอ่ะ ก็คือนึกว่าเออหูฝาดอะไรเงี้ยสักแป๊บหนึ่งเพื่อนเดินมา เพื่อนเดินมาก็เปิดประตูมาเลยถือของเต็มแล้วก็บอกว่า แล้วก็พูดพูดแล้วผมก็เลยถามว่าแบบเอ้ยเมื่อกี้มึงมึงได้เคาะประตูวะ ก็ถามถามอย่างเงี้ยมันก็บอกเปล่าก็เพิ่งมาเมื่อกี้
อ้าว
แต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าไปถึงเรื่องเชิงนั้นด้วยส่วนตัวแล้วอ่ะผมก็ พอเจอเหตุการณ์อะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดในเชิงนั้นเว้ยว่าแบบว่ามันจะต้องเอ้ยเป็นเป็นอันโน้นเป็นอันนี้
เราไม่ได้คิดอะไรเราเราคิดในแง่บวกไว้ก่อนอ่ะ
คือไม่ได้ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้คิดแง่บวกอะไรเลยคือแบบไม่
เฉยๆ feel เฉยๆ
เฉยๆ
เฉย
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่เออไม่ได้คิดอะไร เสร็จคราวนี้ก็ไป hang out กันก็ hang out กันเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วเหมือน ตอนคืนแถวนั้นอ่ะจะมีร้านขายเขาเรียกข้าวเหนียวหมูปิ้งเอ้ยข้าวเหนียวหมูอ่ะเออ เขาจะเปิดตอนตีสองผมก็เลยแบบว่าหิว แล้วมันก็มีเพื่อนคนอื่นอ่ะจะไปกินด้วยผมก็เลยเอาเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะไปส่งที่หอก่อนคือมันจะไปอาบน้ำจะนอนก่อนเพราะว่ามันเข้าพอหมกนะตอนเช้าผมก็ส่งเสร็จแล้วผมก็ไปซื้อข้าวเหนียวหมูก็ยืนคุยกับเพื่อนอีกอะไรเงี้ยกว่าจะสักพักอะไรเงี้ย ขับมาถึงห้องอ่ะก็ไม่ได้พูดอะไรกันใช่ป่ะแต่ว่ามันก็มันก็คงเหมือน feel ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันแล้วมันก็พูดว่า ไอ้เบสเมื่อกี้มึงมาแล้วเหรอ
อ้าว
อ้าว
เออมันพูดว่าไอ้เบสเมื่อกี้มึงมาแล้วเหรอมึงมาแล้วรอบนึงเหรอเพราะว่ามันบอกว่าตอนมันอาบน้ำอ่ะ มันได้ยินเสียงเคาะประตู แล้วมันก็พูดว่า เข้ามาเลยไม่ได้ล็อกแบบว่าเราก็เปิดประตูไปดูบอกเข้ามาเลยไม่ได้ล็อกอะไรแบบนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มันก็ไม่มีเว้ย คือมันไม่มีคือมันเขาเรียกอะไรไม่ได้คิดอะไรมั้ง มันก็เหมือน คนเนี้ยเจออะคนที่สองอะที่เจอแล้วก็มีคนที่สามอีกคนที่สามมันก็พูดว่ามันเพิ่งแบบมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยว่าแบบเออน่ะเวลากูอาบน้ำห้องเนี้ยชอบมีคนมาเคาะประตู
ชอบมีคนเคาะประตู
เหมือนกันคือ feel เหมือนกันเลยเสียง
เออใช่
เฮ้ยแต่ ผมอะที่พี่ต้นผู้จัดการผม
อืม
เคยเล่าให้ฟัง เหมือนแบบว่าถ้าถ้าเราเปิดประตูแล้วไม่มีคนใช่ไหม
อืม
ถ้าไม่มีลมคือปกตินะ
อืม
แต่ถ้าเปิดประตูเข้ามาอย่างเช่นเปิดประตูโรงแรม
อืม
แล้วมีลมตีหน้าเข้ามา
อืม
นั่นคือสัญญาณแล้วว่าแบบ
อืมไม่ดี
แน่นอน
อืม ก็นั่นแหละ
ชัดเลย
ก็นั่นแหละแบบมันแต่ว่าเออคือลืมลืมเล่าว่าตอนที่ผมอะพูดว่า เข้ามาเลยไม่ได้ล็อกอะ ผมอะพูดอีกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าใครไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในห้องผมออกไปนะผมก็พูดเชิงเชิงนี้เออเหมือนแบบว่าคือหมายถึงว่าเฉยเฉยรู้สึกเฉยเฉยแต่ก็พูดว่าถ้าใครไม่ได้อยู่ในห้องนี้ออกไปนะครับ
อ่า คือเผื่อไว้ด้วย
เอออะไรอย่างนั้นเสร็จก็พอ มีคนที่สามแล้วใช่ไหมเวลาอาบน้ำคนเคาะประตูเนี่ย
อ่ะ
เออก็แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบเล่ากันเว้ยเพราะว่ากลัว มันกลัวกันคือพอเล่าแล้วจะมีคนหนึ่งอะมันกลัวมากคือมันจะไม่อยู่ตอนเขาเรียกว่าตอนกลางคืนคนเดียวเลยมันจะไม่นอนเลยคือก็เลยไม่อยากเล่า เสร็จแล้ว มันมีวันหนึ่งอ่ะผมอ่ะต้องนอน นอนที่หอคนเดียวเว้ย คือไม่มีคนเลยนะ คือแบบว่าเพื่อนกลับบ้านหมดแล้วอ่ะคือมันก็ไปทำธุระแต่ผมยังต้องเข้า เข้าเข้าออฟฟิศอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะมีคืนหนึ่งเว้ยมันก็ไม่ได้เชิงอะไรอย่างนั้นหรอกแต่มันเป็น ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าบางคนเขาเป็นหรือเปล่าแต่ว่าผมอ่ะบางทีเป็นคนไม่ได้ค่อยคิดอะไรใช่ป่ะ ผมก็นอนเว้ยแล้วผมก็มองไปที่กระจกใช่ป่ะ
อ่ะ
ผมอ่ะ คิดเว้ยคิดว่าไอ้เหี้ยถ้ากูตื่นมาแล้วกูเจอใครอ่ะ มันจะเป็นยังไงเออมันจะเป็นอย่างนั้นพอผมคิดใช่ป่ะแม่งก็เลยแบบเฉยๆก็แบบก็ถามว่ากลัวไหมแต่ว่าก็ก็สวดมนต์ไปอะไรเงี้ยเพื่อความสบายใจอะไรเงี้ย
จะเป็นยังไง
แต่ว่าแบบ พอผมนอนอะไรเงี้ย เพื่อนผมอะไรเงี้ยที่เข้ากะพร้อมผมใช่มันจะก็จะลุกมาแบบทำผมแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็เขาเรียกอะไรเวลาคนเรามันกึ่งหลับกึ่งตื่นอะมันก็จะเห็นภาพนั้นซ้ำใช่ปะและไอ้วันนั้นอะแม่งเสือกมีเว้ยวันที่ผมนอนคนเดียว
อ่ะ
แล้วมันก็จะแบบมันเหมือนฝันเว้ยมันเหมือนฝันว่าเอ้ยแม่งมายืนยืนแต่งหน้าอะไรเงี้ย feel feel นั้นแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้กลัวนะผมก็ลุกผมก็อาบน้ำแล้วก็ไปออฟฟิศมันก็ยังไม่ได้ดูมีอะไรใช่ป่ะเท่าที่เรามาแต่ว่ามันมีเกือบสุดท้ายอาทิตย์หรือสองอาทิตย์สุดท้ายเนี่ย เพื่อนผมมีคนหนึ่ง แม่งมามานอนอันนี้คนใหม่เลยที่แบบว่าไม่ได้อยู่ประจำนะ
ไม่ไม่ค่อยได้มา
ก็
หรือว่าไม่หรือเพิ่งมาเลยคนนี้
มันก็อยู่หออื่นแต่ว่าวันนั้นมันมานอนด้วยคือไปเที่ยวกันมาเลย ไปเที่ยวกันมาแล้วก็กลับมานอนผมนอนติดตู้เสื้อผ้ามันนอนหันเข้าใต้เตียงคือจะแยกออกกัน มันก็อันมันมาเล่าตอนเช้านะคือมันบอกว่าเบนเมื่อคืนมึงสวดอะไรวะ
หืม
เมื่อคืนมึงสวดอะไรวะ กูนอนไม่หลับแบบว่ามันก็บอกว่าเบนเมื่อคืนมึงได้สวดอะไรปะมึงอย่าแกล้งกูนะเว้ย
แบบถาม
เออแบบตอนเช้านะแบบเบนมึงสวดอะไรวะคือแล้วผมก็สวดที่อะไรกูหลับแล้วมันก็พูดว่าก็เมื่อคืนเนี่ยกูนอนใช่ป่ะแล้วกูก็ได้ยินเสียงมึงอะสวดอะไรไม่รู้ แบบ
ฟังไม่เป็นภาษา
เออคือสวดอะคือการสวดอะคือมันก็สวดสวดสวดมันบอกว่ามึงก็สวดมันก็หันไปดูมึงก็สวดแต่ว่ากูเห็นมึงอะนอนอยู่นะแต่ได้ยินสวดเสียงสวดจากมึงอะมันบอกงี้ คือ
เฮ้ยขอขอได้นะ
คือ
เฮ้ยขอขอได้เดี๋ยวผิดทางเดี๋ยวผิดทาง
ตกใจหมด เออพอมันบอกว่าเมื่อคืนมึงสวดอะไรวะมันบอกว่าพอมึงสวดกูก็ได้ยินใช่กูก็นอนไม่หลับแล้วเหมือนมันบอกว่ามันอะหันหน้าเข้าติดใต้เตียง บอกว่ามันเห็น แววตาเว้ย
หืม
มันเห็นแววตา
หันไปใต้เตียง
เออคือมันนอนใต้เตียงอยู่แล้วอ่ะมันมันเห็นแววตาคนใต้เตียงเว้ย
เฮ้ย
แบบว่ามืดๆอะไรนะแต่เห็นแววตา
แต่เป็นแววตาเป็นปกติแต่อยู่ใต้เตียงงี้ป่ะ
เออแบบเหมือนเวลาเราเห็นเห็นแมวเดินเงี้ยพี่ get feel ป่ะ
จริง คนรู้คนรู้
คือคือมันบอก
เฮ้ยเป็นผมแบบผมช็อกนะเว้ยเจออย่างเงี้ยช็อกจริง
คือพอมันเห็นแววตาเสร็จแล้วมันบอกว่ามันก็พยายามคุมโปงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ยินเสียงสวดเว้ยแต่ว่า มาจากทางผมอะคือตรง
ก็คือรู้สึกว่ามาจากด้านหลัง
เออคือคือพอมันหันมาแล้วมันก็พลิกตัวแล้วก็คุมโปงแล้วมันบอกว่าได้ยินเสียงมามาจากทางผมอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ประมาณเนี้ยคือมันเห็นแววตาเสร็จแล้วได้ยินเสียงสวด แล้วมันก็บอกว่า ได้ยินเสียงกรี๊ด
หืม
ได้ยินเสียงกรี๊ดอีก
เสียงกรีดด้วยคือ
คืออันเนี้
เออ
ได้ยินเสียงสวด
ยคือแบบ ตอน
อืม
ตอนแบบในฝันหรือว่าตอนแบบ
มันบอกว่าตอนตอนจริงๆอ่ะคือวันนั้นเมากันมาไง แล้วพี่ผมว่า พี่ก็นอนอยู่แล้วปะนอนเต็มอิ่ม
มันมันคือการเมาที่แบบเมาที่แบบไม่มีความสุขอะเมาแบบน่ากลัว
คือแบบในความรู้สึกคิดว่ามันก็คงไม่ได้เมาขนาดนั้นนะหมายถึงว่าในเรื่องแบบเนี้ย
คือจริงๆคนเมาอ่ะ ยังไงมันก็ต้องพอแบบว่ามีสติรู้อยู่
อืม
มันต้องมีบ้างดิ
แล้วป่ะ
เออแล้วพอมันบอกว่า พอมันได้ยินเสียงกรี๊ดเสร็จใช่ไหมมันได้ยินเสียงวีวอไป แบบเสียงเหมือนสัญญาณ
ไซเรน
สัญญาณเวลาไฟไหม้มันยังตรึงมันบอกว่าแล้วก็ได้ยินเสียงนั้นเว้ย
อ๋ออ๋อ
แล้วมันก็น่าจะสวดมั้งผมก็จำไม่ได้แต่รู้ว่ารู้แค่ว่ามันได้ยินเสียงเสียงออดเนี่ยเสียงไฟไหม้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ได้ยินปึ๊บเสร็จแล้วมันก็แบบ แล้วเหมือนแบบไม่รู้มันไปหลับตอนไหนผมก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันสวดหรือเปล่าแต่รู้ว่าแค่ว่าตอนตื่นผมตื่นเช้ามาตอนมันนอนอะมันนอนคุมโปงแบบนี้เลยคือคุม
คือเห็นอาการเพื่อนเลยใช่ป่ะ
คือเป็นอาการของ เขาเรียกอะไรวะคนนอนแบบ ถ้าคุมโปงมันก็อาจจะแค่แบบนี้ แต่อันนี้คือมันดึงอย่างเงี้ยมันดึงอ่ะคือเห็นหัวว่าคุมตั้งใจคุมโปงอะไร feel feel นั้นอ่ะ แบบตั้งใจคุมโปงแบบจริงๆเลยอ่ะ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า ตอนเช้าอ่ะมันก็กลายเป็นว่า มันก็มาเล่าให้ฟังแล้วหลังจากนั้นมันก็ไม่มานอนที่ห้องอีกเลย อีกประมาณสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เลิกฝึกงานมันก็ไม่กลับมานอนอีกเลยคือจะชวนมาถ้ามาคนเดียวมันไม่มา คือแบบว่าถ้าให้มาหยิบของให้อะไรเงี้ยไม่มา นอนก็ไม่มาคือไม่นอนแล้วอะหลังจากนั้นคือไม่เอาแล้วอะ
ไม่เอาอีกแล้ว
เออแล้วยิ่งวันขนของออกจากห้องนั้นใช่ปะทุกคนก็ต่างกัน มาเอาของออกอะมีตั้งสี่คนใช่ปะล่ะคนมันก็เยอะแล้วยังไม่รวมเพื่อนคนอื่นที่มามานั่งเล่นอะไรอย่างนี้อีก มันก็ก็นั่งเล่นแล้วก็เก็บของไปอะแล้วก็คุยกันเรื่องนี้เลยเว้ยคุยกันเรื่องนี้เลยว่าวันนั้นมึงได้ยินอะไรคุยในห้องเลยนะ แล้วมันก็แบบคุยกันจนแบบ ไอคนที่กลัวกลัวสุดๆอะเพิ่งรู้เว้ยว่าแบบเจอเหตุการณ์แบบนี้ ในห้องนี้อะไรเงี้ยมันก็แบบตอนแรกมันบอกว่ามันอ่ะจะนอนอีกคืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อะค่อยเอาของกลับสรุปวันนั้นก็คือไม่มีใคร
อ่า นอนแล้ว
ไม่มีใครนอนแล้วทุกคนเอาของกลับของอะไรที่ทิ้งไว้นั่นก็ทิ้งเลยแบบว่าไม่ไม่ใช้ก็คือทิ้งเลยแล้วก็มันก็ต้องการจ่ายค่ามัดจำอะไรใช่มันก็วางกุญแจไว้อย่างนั้นคือวันหลังจากวันนั้นไม่มีใครไม่มีใครไปตรงนั้นเลย
กลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลย
เออไม่มีใครไปอีกเลยแล้วสรุป <coughs> สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเมื่อวานเพิ่งมาคุยกับเพื่อน ว่าแบบว่าเออมึง มึงเจออะไรบ้างแบบหมายถึงว่าคนที่เป็น แอล จี บี ที อ่ะเขาไม่กลัวใช่ปะล่ะเขาแบบเขาแบบจะแช่งอะไรเงี้ย feel feel นั้นใช่ปะบอกว่ามันมันมีตั้งหลายคืนที่มัน
เจอ
คือมันเข้ากะดึกใช่ปะแล้วตอนเช้าอ่ะ บ่ายสองอ่ะคือการเข้ากะแล้วต้องไปเข้ากะแล้วแต่ว่ามันดูนาฬิกาสี่ห้าโมงอะไรเงี้ย มันบอกว่ามันเจอคนแต่งหน้ายืนอยู่
แบบกำลังแต่งหน้าอยู่
ไปเตียง
เข้าใจว่านอนอยู่บนเตียงอ่ะแต่ว่าตื่นมาเจอคนแต่งหน้าอยู่ตรงกระจกอ่ะ
อ่า
มันบอกว่ามันก็ดูเวลาเว้ยว่าแบบเฮ้ย สี่โมงแล้วเพื่อนน่าจะไปแล้ว ก็ไม่น่ามีใครมาแต่งป่ะ
อ่า
แต่ว่ามันก็ไม่กลัวเว้ยคือบอกว่ามันก็มันบอกว่ามันเจอหลายครั้งเลย แบบว่าเจอเห็นเห็นปลายตีนอะหลายครั้งตรงกระจกอะ
เรา เรา เราผู้หญิงคนนั้นหันมามองอะไรมั้งไหม ไม่รู้
มันบอกว่ามันไม่รู้เว้ย คือบอกว่ามันก็เห็นแค่ว่าแต่งหน้าอะไรเป็นผู้หญิงแล้วก็แล้วก็แบบว่ามันก็บอกว่ามีเหมือนกันไอ้ตรงห้องน้ำอะไรเงี้ยก็ก็มีคนมาเคาะประตู
อืม
อืม
ก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน
เอออะไรคือทุกคนได้ต้องต้องได้เจอมั้งผมว่านะแต่ว่าในในส่วนของผมว่าผมว่าผมน่าจะน้อยที่สุดละ
ก็คือเบสได้ยินแค่เสียงเคาะ
เออ
เสียงเคาะประตู
เออของ
เปิด
เสียง
ผม
ไปไม่เจอใคร
คนเดินเข้ามาอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่มีคนเขาเดี๋ยวไม่มีคนเสียงเดินเข้ามานะแต่เสียงเคาะประตูคือชัดชัดแจ๋วแบบ
คือชัดว่าเป็นห้องเนี้ย
คือชัดอะเออคือว่าชัดอะคือ
ห้องที่
คือคือในเซนส์มันคือบอกเลยว่าไม่มีคนเคาะห้องกู
แบบ เออแล้วก็พูดเลยอะแบบพอคอแล้วพูดแบบเข้ามาเลยไม่ได้หรอกแบบทันควันแหละอืมก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ยน่าจะ เป็นเรื่องที่คิดว่าก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเป็นผมเจอแบบเพื่อนผมที่นอนข้างผมเนี่ยเจอแววตาเจอเสียงกรี๊ดเสียง
แต่แต่แต่แววตาหลอนจริง
เสียงเสียงออดดังอะไรเงี้ย
เสียง อ่า
เสียงไซเรนอะไรเงี้ยคือแบบ เออมันก็คงแล้วได้ยินเสียงสวดอีกแล้วโห
เสียงสวด เสียงสวดนี่หลอนจริง
เป็นผมผมพูดเลยนะว่าผมก็เป็นผมผมก็อาจจะไม่ไม่มาเหยียบอีกเลยอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
เป็นผมก็ไม่ไปเหยียบมันน่ากลัวนะอย่างนั้นนะ
แต่แค่ข่มตาให้หลับในในเวลานั้นอ่ะยังแบบไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย
จริง อืม ก็ประมาณนี้ครับเรื่องหอฝึกงาน
ขนลุกจริง
ตอนผมได้ยินยังรู้สึกเลยว่าเห็นแววตาเลยเหรอวะ แบบหมายแบบเข้าใจว่าแบบไอ้ถ้าถ้าเราไปคิดเองไหมอาจจะแบบมันอาจจะชัดไปหรือเปล่าแต่ว่าหมายถึงว่าเหมือนเวลาเราเห็นตาแมวเวลาแบบแมวกระโดดอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็ต้องเห็นแววตานิดนึงอ่ะ
มันมันมันแบบ
เคยเก็ตไหมว่า
มันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่าง
เออมันเป็น feel feel นั้นอะคือก็เลยรู้สึกว่าเออ
แต่แต่หอที่ที่พี่เบสไปจริงๆมีประวัติ
อันนี้คือไม่รู้อะแต่ว่าหอเขาใหม่อยู่นะคือหมายถึงว่าใครพักย่านนั้นคือก็รู้อะว่าชื่อชื่อหออะไรคือหอก็ไม่ได้เก่าอะคือหอใหม่อยู่เออ ประมาณนั้นของผมนะครับทุกคน
นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ
อืมก็เป็นแค่รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์โคตรใกล้แบบโคตรใกล้ตัว
สดสดร้อนๆเลย
แล้วคนอื่นคนอื่นนอกจากเพื่อนคนเนี้ยมีใครเจอแบบแววตาหรือบทสวดอะไรอีกไหม
เออ น่าจะไม่น่าจะไม่มีน่าจะไม่มีส่วนใหญ่เจอกันเป็นแบบเคาะประตูแต่คนที่ไม่กลัวเขาจิตแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คนเห็นแบบคนที่แบบดวงแบบจิตแข็งใช่ป่ะ
อืม
จะไม่เจอ คนที่ไม่กลัวจะไม่เจอ
เออ
จะเจอเฉพาะคนที่เราที่แบบกลัวจริงๆ
ผมยังคิดได้เลยว่าผมแม่งก็จิตแข็งหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะกลัวไปแล้วก็นั่นแหละครับเรื่องของผมก็ประมาณนี้ครับเรื่องหอฝึกงานใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ